พี่กิฟต์สวัสดีครับ ซีเกมนะพี่กิฟต์นะต้องเชียร์เป็นเจ้านะพี่กิฟต์
เชียร์
ยังเล่นอยู่ไหมครับพี่กิฟต์ก็เป็นโค้ช
เดินมาทีเดียวจะรอถ่ายรูปกับท่านผู้ว่าตรงหน้า backdrop เราค่อยเดินเข้า เดี๋ยวรอสัญญาณแป๊บหนึ่ง
โอเคพี่กิฟต์นะ
มาทำเพื่อชาติ แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงรองรับค่ะ
เยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับ อยากให้ได้เล่าถึงความสำคัญของ ซี Games ก่อนเลยฮะ
อืม
สำหรับซีเกมในมุมของนักกีฬาแล้วกันนะคะ กิฟก็ขอเป็นตัวแทนของนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะในมุมของกิฟเองเนี่ยกิฟมองว่ากีฬาซีเกมมันคือมหกรรมคำว่ามหกรรมคือการรวมกันของกีฬาทุกชนิด
อืม
แข่งพร้อมกัน แข่งที่เดียวกัน บางครั้งเนี่ยได้พักในที่พักที่เดียวกันด้วย
อืม
มันจะได้พบปะเพื่อนๆต่างชนิดกีฬา และมันคือความยิ่งใหญ่ของของการเป็นนักกีฬา แล้วก็คำว่าซีเกมก็คือโซนอาเซียนของเราค่ะ โดยเฉพาะความเป็นไทยอ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเวลาเดินไปไหนในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเราจะต้องแบบตัวใหญ่
อืม
พอมาจากไทยปุ๊บทุกประเทศต้องหันมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
มันก็เลยเป็นมหกรรมที่นักกีฬาทุกคนอาจจะแข่งขันกันเพื่ออยากจะเล่นรายการนี้
เยี่ยมมาก
เพราะว่ามันคือความภูมิใจของนักกีฬาคนหนึ่งที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ
แล้วก็ซีเกมเนี่ยจะสองปีครั้งเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาในการที่จะเตรียมตัว
อืม
แล้วก็สู้กันเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ได้เล่นซีเกม
อื
เนอะนะครับแล้วก็เป้าหมายแน่นอนเป็นเจ้าซีเกมนะครับ
ม
ใช่ค่ะ
นี่จะบอกไปนะครับว่า
ปีที่จะจับตัวซีเกมอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าฉันต้องติด
พี่กิฟต์ซีเกมสิบครั้งได้เหรียญทองสิบครั้งเลยเก่งมาก
เพราะว่าเราอะมีความภูมิใจว่าเราจะเราสะสม
อืม
แชมป์ซีเกมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืมเก่งมาก
แล้วก็เป็นเป็นหนึ่งเหรียญที่จะช่วยให้ไทยเป็นเจ้าเหรียญทองด้วย
อ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
ืม
โอ้โห
ก็เลยก็เลยเป็นความภูมิใจและซีเกมสองปีครั้ง
วอลเลย์บอล
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับเราได้รับใช้ชาติแบบยี่สิบปีอะไรเงี้ยค่ะ
สุดยอดมากจริง
อืม
ปรบมือให้กับพี่กิฟต์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ
ตบมือ
รับใช้ชาติต่อเนื่องแล้วก็จัดเต็มมากเลยนะฮะ
พี่กิฟต์สวัสดีครับอ่ะอ่าพี่นิกกี้กับพี่กิฟต์เอาถ่ายด้วยเลยอ่ะเราต้องออกข้างนอกไหนอ่ะอ่ะคุณนิกกี้อ่ะเอาคุณนิกกี้อ่ะคุณกิฟต์คุณแจ็คตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะไป backdrop ไหมล่ะ
เดี๋ยว backdrop เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอผู้ว่า
เหรอ อ่ะคุณนิกกี้คุณกิฟต์เราถ่ายด้วยได้ไหมอ่ะพี่แบมด้วยเราถ่ายด้วย
หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามนะครับโอเค
กดไลค์โอเค โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคร
เดี๋ยวัผมส่ง
บ